สามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมาย ถ้าไปกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพย์ เช่นสามีลักทรัพย์ภรรยา ภรรยาลักทรัพย์สามี แบบนี้เนี่ย จะต้องรับโทษหรือไม่ เช่นสมมติว่าภรรยาหรือสามีเนี่ยชอบซ่อนเงินไว้ที่ใดที่หนึ่งของบ้าน หรือในรถอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วปรากฏว่าสามีหรือภรรยาเนี่ยจับได้ อย่างเงี้ยกรณีเนี้ยแล้วก็คือเอาเงินไปซ่อนนะคือไปลักทรัพย์ สมมุติว่าอย่างเช่นนะ สามีไปลักทรัพย์ของภรรยามานะคะ แล้วก็เอาไปซ่อนไว้ ภรรยาจับได้แบบเนี้ยนะคะคำถามคือว่าภรรยาจะฟ้องสามีได้หรือไม่คำตอบคือฟ้องได้ค่ะ แต่มันจะเข้าหลักเกณฑ์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 71 ที่บอกว่าเป็นการกระทำที่มีความผิดนะ คือมันครบองค์ประกอบความผิดหมดแล้วอะแต่ว่ามันเป็นเหตุยกเว้นโทษ หมายความว่ามีความผิดแต่ไม่ต้องรับโทษนั่นเองนะคะ แปลว่าอะไร แปลว่าเขาบอกว่า เฮ้ย ถ้าเป็นสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายเนี่ย ถือว่าอะไร ถือว่าทรัพย์สินที่ทำมาหาได้เนี่ยนะคะ เป็นสินสมรสนั่นเอง ดังนั้นเนี่ย กฎหมายเลยมองว่า ทรัพย์ของภรรยาก็เหมือนของสามี ทรัพย์ของสามีก็เหมือนของภรรยา ดังนั้นเนี่ย แม้การกระทำมันครบองค์ประกอบความผิดแล้ว แต่ว่าเป็นเหตุยกเว้นโทษก็คือไม่ต้องรับโทษนั่นเอง ถ้าอยากติดตามความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ให้ติดตามอาจารย์ปุ้ย Annalin Legal Expert ได้ทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook IG หรือว่า TikTok ในชื่อเดียวกันนี้ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไป อย่าลืมนะคะ กฎหมายง่ายนิดเดียว